สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องไปกับปอน Channel ครับ สำหรับคลิปนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุทัยธานีครับ นั่นก็คือวัดสังกัสรัตนคีรีครับ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาสะแกกรังครับ มีทิวทัศน์อันสวยสดงดงาม มองเห็นบ้านเมืองจังหวัดอุทัยธานี การเดินทางเราสามารถขับรถขึ้นไปจอดบนยอดเขาได้เลยครับ หรือใครสะดวกจะเดินขึ้นบันไดจากทางด้านหน้าวัดก็ได้ครับ ขับรถมาจอดบนยอดเขา ทางเข้าวัดเราจะเจอร้านค้าที่มีชาวบ้านนำของมาขาย เป็นสินค้าพื้นเมือง เช่นขนมน้ำพริกต่างๆนะครับ แล้วก็ผลไม้ รวมถึงพระเครื่องรางของขลังต่างๆครับ ด้านขวามือที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นวิหารพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมครับ จะเป็นวิหารทรงจีนนะครับ ภายในก็จะมีประดิษฐานเทพเจ้าจีนอยู่หลายองค์เลยครับ สำหรับจุดนี้จะเป็นแผนผังของยอดเขาสะแกกรังนะครับ ก็จะมีคำอธิบายบอกเกี่ยวกับอาคารต่างๆนะครับ ที่อยู่บนยอดเขาสะแกกรังครับ สำหรับศาลาที่เห็นอยู่นี้นะครับ มีชื่อว่าศาลาราชมังคลาภิเษกครับ ภายในอาคารจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปในสมัยต่างๆครับ สำหรับมณฑปที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นมณฑปที่มีชื่อว่าสิริมหามายากุดาคารครับ จะเป็นมณฑปทรงไทย สะท้อนแสงอาทิตย์สีทองสวยงามมากครับ ภายในมณฑปจะเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองครับ ซึ่งถูกย้ายมาจากวัดจันทารามจังหวัดราชบุรี โดยรอบมณฑปทั้งสี่ทิศจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ทั้งสี่ทิศของมณฑปครับสำหรับที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่สร้างรอกเก่าครับ ซึ่งจะเป็นรอกสมัยโบราณครับ สร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับทุกคน มีความเก่าแก่มากครับ เนี่ยครับยังมีซากมี เอ่อ ตัววงล้อต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นของโบราณครับ นะฮะ ทางวัดก็จะมีแสดงไว้ให้สาธุชนได้ชมกันอยู่ครับอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญครับ ก็จะเป็นระฆังโบราณครับ มีชื่อว่าระฆังหนึ่งร้อยสิบห้าปีครับ สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามครับ ตรงนี้จะเป็นจุดทางขึ้นลงโดยบันไดนะครับ สามารถเดินขึ้นมาได้ครับ บันไดนั้นจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นครับวิวทิวทัศน์อันสวยสดงดงามครับ มองจากบนยอดเขาสะแกกรัง เอาละฮะทุกคนครับและนี่ก็คือวัดสังกัสรัตนคีรีนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ